ฮัลโหล
เอ๋อาตีว่างๆก็
เฮ้ย
ปี
ฮัลโหลครับ อันนั้นผมหรือกระป๋อมเอ้ยพี่ชายสวัสดีครับพี่ชาย
นี่อาตี๋ปะเนี่ย
อาตีอาตีอาตี
มึงก็เปรี้ยวนะ
อาตี๋เป็นหมอเหรอ
สวัสดีครับพี่
เป็นหมอ
อาตี
พี่พี่ผมจะได้ปลดแท็กซี่วันไหนอะ
ถ้าคืนนี้ เอาง่ายๆถ้าคืนนี้กราฟไม่ขึ้นไม่เขียว มึงเป็นอีกสองเดือน
โอ้โห
กราฟเขียวคืออะไรวะ
ยาวนะ
กราฟเขียวคืออะไรเหรอคะ
มึงพูดเองนะ เพื่อนมึงก็พูด มึงก็พูดเอง
ครับผม
ถ้าคืนนี้ ไม่มีเฮียอะไรกันอีกเหมือนเดิม คงราคาเดิม มึงไปสองเดือนไอ้เหี้ยนี่ก็หาต้มตุ๋นคนไอ้เหี้ย
อ๋อกราฟเขียว กูรู้แล้วไอ้สัตว์
เขียวคืออะไรอะ
อีทานอล
ไอ้เหี้ยเล่นกูซะแม่งยังไม่ถอนเลยส่วนปัจจุบันเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งสิบห้าวันมานานแล้วด้วยคบมานานแล้วด้วยไม่ได้ดึงออกสักที
นิ่งกิฟด้วย
เพราะมึงเนี่ยแหละ
กราฟไม่เขียวอีกสองเลยเหรอครับพี่เต๋
ใช่ครับสุดหล่อ
พี่เต๋จะเป็นหมอแล้วครับเนี่ยวันนี้
ใช่ครับสุดหล่อพี่เปา
อย่าอย่าเรียกหมอครับให้เรียกผอครับผม
นี่ผอตีอะเนี่ย
อุ้ยผอตีแล้วคะเนี่ย
ดูชุดดิครับดูชุดดิดูยศอะ
โอ้
พี่เปามันมีอยู่อย่างนึงที่ติดใจมากเลย
ครับ
ครับผม
คือป้ายเนี่ยที่เอามาให้เนี่ย
อ่ะ
มันเล็ก แล้วพอเปิดไฟใส่ แม่งสว่างจนไม่รู้ว่ามันคือป้ายอะไร
กูก็ว่า
นี่แหละครับสวยผมว่าก็สวยนะครับ
กูพลาดกูพลาดกูพลาดตีไม่ต้องเปิดไฟครับไม่ต้องเปิดไฟ
มันต้องเปิดพอเปิดแล้วไงพอเปิดแล้ว
ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิด
เอาไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิด ก็วางไว้อย่างนั้นแหละครับ
โอ้โห อยากได้แบบป้างใบเบลเลอร์เดี๋ยวหลังว่ามันว่างเหลือเกิน
มันแพงอะดิ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวแต่ถ้าสมมติว่าตีจะเอาตีบอกตีบอกขนาดพี่ได้ไหมล่ะพี่ทำให้
เพื่อพี่ไงเพื่อพี่ไงติดให้ได้เพื่อพี่
ไม่ เออถ้าถ้าผอจะเอาเดี๋ยวพี่ทำให้ไม่มีปัญหา
ได้ครับเอาแล้วแต่ครับ
บอกบอกบอก dimension มาได้ปะล่ะเอาเป็นเมตรอะไรอย่างงี้ได้ปะล่ะ
เอาสักห้าสิบหกเมตรได้ไหมอ่ะ
ห้าสิบหกเมตร
ใช่ใช่อันนี้แค่ยาวนะ
อาบน้ำแป๊บ
มาถึงป้ายใช่ไหม
ขนาดอ่ะใช่ ขนาดว่าเองอันนั้นอ่ะ
ห้าสิบหกเมตรอ่ะนะ
ใช่
อันนี้ยาวไป
พอดีเลื้อยเลื้อยเลยอ่ะเดินคนเดินเหยียบกันรถเดินขับผ่านกันอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่หล่อลุงเลื้อยเลยอ่ะ
เวลาขับมาปุ๊บเนี่ยเวลารถผ่านเวลาไปยืนหน้าถนนนี่รถผ่านมานึกว่าลูกระนาด
อ่ะใช่แล้วเดี๋ยวลูกระนาดเรา
เอ้ยหมอย้อยอยู่ไอ้สัสจริงโอ้แสดงว่าแสดงว่าแสดงว่าตีตีเคยเป็นทหารนะดิ
พี่ทำไมอ่ะ
เคยเป็นทหารแล้วแบบไอ้นี่มาใช่ปะล่ะโดนกับระเบิดมาใช่ปะล่ะ
ใช่
ขาขาดข้างหนึ่งเนี่ยไอ้ทุกวันนี้เดินอยู่นี่ไม่ใช่ขาเออ
ใช่
โอเค
เอามาม้วนๆเป็นขา
โอเคได้
เป็นไงยอดไหม
สักสักเมตรหนึ่งนะตีนะเมตรหนึ่งนะ
ได้ครับได้ครับ
เออเมตรหนึ่งเดี๋ยวจัดการให้
ติดได้ติดได้
มีไฟไหม
แต่ทำยังไงก็ได้ให้มันแบบเวลาเปิดไฟแล้วมันรู้สึกว่าไม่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 ให้มันมองเห็นอ่ะพี่ต้องน้องไม่รู้ว่าทำไง
มันงานยากนี่เป็นงานแรกด้วย พี่โดนไปกล่องละสามพันอ่ะ
ใช่เหรอ
เออแม่งแพง
โปรโมทตัวพี่เองนะคิดมาก
ก็ไม่ได้โปรโมทไงแต่ว่าถ้าทำมามันไม่ดีเดี๋ยวเขาทำตอนหลังไง
โอ้ดีใจมากครับได้สักที
ใช่ครับดีใจได้หมอย้อยย้อยยาม
นี่นี่หมอเอาอะไรให้ดูครับเดี๋ยวหมอโพสต์ลง Twitter
ได้เลย
หมอย้อยอะไรนะ หมอย้อยนะผอเฮ้ยผลผอแล้วมาตอนนั้นเป็นคุณมีคนนึงเขาเป็นผอแล้วเขาโดน
บริหารห่วยอะ
บ่อยๆ
บริหารห่วยไม่เขาบริหารห่วยแตก
เป็นผอ
ใช่เขาบริหารห่วยแตกเขาเลยโดนไล่ออกใช่ไหมต๊อบ
ใช่ครับเดี๋ยวผมเป็นเองก็ได้ครับพี่
เออ
นี่ไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้ว
แท็กซี่สาม
ตีดูดูดูพี่เปาพี่เปาดูใน Twitter
ไหนวะ
เห็นไหมเห็นไหมน่ารักไหม
ต๊อบตีสภาพไอ้เหี้ย
น่ารักน่ารัก
ไม่สองสองซ้ายขวาน่ารักครับแต่ตรงกลางสภาพครับ
ไหนไหนวะ
นี่ไงใน Twitter ครับหมอโพสแล้ว
แต่จริงๆมันเป็นแท็กซี่มันก็น่ารักดีอยู่แล้วนะตอนไม่ควร
แท็กซี่สามเรา
ไม่ควรจะออกไปอ่ะถ้าออกไปแล้วพี่เปากับหมออยู่ไงอ่ะ
อยู่ได้ครับอยู่ได้ผมจะเป็นคนดีแล้วครับตอนเนี้ยคือเจอคนข้างทางผมแวะแบบให้ของอะไรฟรีหมดเลยไม่ต้อง
คือมึงหายไปหายไปทั้งหมดสิบสี่วันอ่ะ
ผมไม่ทำงานนะพี่ไปทำงาน
เออก็หายก็ส่วนหายไงแล้วมึงจะมาบอกว่าเป็นเดือนหนึ่งคืออะไรมึงหายไปครึ่งเดือนเต็ม
มันมันต้องเป็นต่ออีกปะ
โอ้โห
ใช่อีกสิบสี่วันนะพี่นับไป
เออได้ได้ได้
ในวันที่หนึ่ง
ครับพี่
สิบสี่วันเนาะ
นับไปนับไป
หน้าพอดี
ไอ้สิบสี่วันนี่รอเคมเหรียญหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ฮัลโหลครับยูตะ
ตอนมึงนี่ชื่อดิ
ฮัลโหลฮัลโหลยูตะ
ไม่ใช่คือสิบสี่วันถ้ามึงหยุดอีก
ว่าไงว่าไง
ครับครับได้ครับพี่
กระดาษ
แต่ถ้าวันนี้
กระดาษกลางใช่ป่ะกระดาษกลางใช่ป่ะ
ลดลดวันได้ไหมครับพี่
ได้
ฮัลโหล
ครับได้ยินไหมพี่
ได้ยินแล้วกระดาษกลางเหรอ
อากระดาษกลางแล้วมันจะมีตึกแดงอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะพี่ชั้นบนสุดอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวผมส่งโลให้พี่ครับ
โอเคโอเค
ไม่ครับ
ไม่
เป็นคนคุมตลาด
อะไรนะเอ้ยเราต้องไปประชุมประชุมแก๊งแล้วว่ะ
ป้าป้าเดี๋ยวฮัลโหลพี่ตีผมไปประชุมแก๊งก่อนนะพี่
เฮ้ย
ครับพี่
แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับแก๊งแท็กซี่
อันนี้สามสหายปะเนี่ย
ใช่ครับ
ไปประชุมแก๊งก่อนนะ
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ตีพี่ตีพี่ไอโลมาพี่อยู่บนหัวหยอกหยอกครับพี่ หยอกครับพี่ชายหยอกหยอก
ไอ้กระป๋อมไอ้นี่นี่ปากนี่ปากนี่ทาลิปสติกแท่งของของแม่เหรอครับเนี่ยฮะทาของแม่
ปากครับพี่ใช่ครับใช่ครับ
มีคนถลบอาเต๋เนี่ย
ปล่อยนี่ให้คนอื่นทำงานไปดิ
แสกกลางยังโดนเทแล้วปัดเป๋ไปเหลืออะไรอ่ะพี่ตี
ใช่อ่ะแสกกลางยังโดนเทแล้วกิ้งก่า
ประชุมได้ประชุมได้
ครับพี่
ปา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 
หมอย้อยเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ
ทำไมฮะ
ลูกครึ่งหรือเปล่า
ผู้ช่วยหมอครับเนี่ยใส่ชุดแป๋วเขาเลย พ่ออสมครับแล้วเนี่ย
ไม่ไม่อยากรู้ว่าหมอ
อสม
เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
ไทยไทยเอลเยี่ยมอะฮะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
สะพานเหรอหรือไง
ไทยเอลเยี่ยมไง
ฮัลโหลครับไอ้เครื่องช่วยหายใจนี่ได้ใช้บ้างไหมครับ
พี่ต้องบอกว่าเบลเยี่ยมดิพี่เปาโอ้
อะไรวะ
ไม่เข้าใจ
ก็ลูกครึ่งไทยเอลเยี่ยมไงเอลดีอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
อ๋อครึ่งไทยเอลเยี่ยม
อ๋อครับ
อ๋อโอเคครึ่งไทยเอลเยี่ยม
จบจบ
โอเคตีโอเคแต่ตีอยู่นี่ตลอดใช่ป่ะเออเดี๋ยวพี่จะไปหาบ่อยๆ
เออ
เอออยากกระทืบผอเหมือนกันเอาคืนเหมือนกันอ่ะ
มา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 
เออเอาคืนเหมือนกัน
ไปไปไปสักสามคนอ่ะไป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 ดิ
ป้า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 เขาไล่เราละเขาไล่เราละเขาไล่เราละ
เขาไล่เราแล้ว
เอาหยิบหยิบทำไมครับมีคนเดียวมั้งมีคนเดียวมั้ง
ไปแล้วไปแล้ว
มีคนเดียวเปล่ามีคนเดียวเปล่า
มี เอ็ม ไน อ่ะโกงอ่ะ
อ่าอ่ามีคนเดียวเปล่า
ป้าหมอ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 ป้า
ไหนรถอ่ะไหนรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เดี๋ยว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 ฮอไปเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอไอ้ตอส
ดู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 
เดี๋ยวพี่ก็ออกแล้วน้องใจเย็น
คิดถึงเนี่ยแล้วเนี่ย
ไอ้ตอสจะไปยังเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้นี้ไอ้นี้เป็นหมอไม่พอมีมีดหมอด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ครับหมอปลาครับอันนี้หมอปลาคู่แข่งหมอปลาหมอตีฮะ
อ๋อครับผม
ไว้ไว้แทงสัมภเวสีอ่ะด้วย
อ๋อ
เอาลิปสติกแม่มาทาหัวอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
ว่าจะโดนสักทีไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เครื่องช่วยหายใจตรงคอนี่ใช้อยู่ครับเนี่ย อย่าครับพี่หยอกครับหยอกครับ
มีตา
ใจเย็น
มีแววไหมนะมึง
ครับพี่ครับครับ
ไปไปต่อไปต่อไปรถ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เพื่อนตลาดเซฟ
แท็กซี่มึงเอาเฮ้ย
หยอกครับพี่
ถ้าไม่มีแท็ก
จุดไปเนี่ย
แท็กซี่สองคันแท็กซี่สองคัน
แท็กซี่สองคันเหรอ
ใช่ครับ
ครับสองคัน
ไอ้ตอนเรารถมึงอยู่ไหนอะไอ้สัตว์
เฮ้ยฮัลโหลน้องไปส่งพี่เบิร์กแท็กซี่หน่อยดิคันเนี้ยพี่ใช้ไงที่ใช้เราอะ ไอ้นี่พี่ใช้เราได้ไหมเนี่ย
มาเลย
กูรออยู่นี่นะกูรออยู่นี่แล้วกันนะ
ไอ้แท็กซี่เอาสบู่เอาสบู่สองก้อนเอาเนื้อสามอันให้หน่อยดิ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงไปแท็กซี่ไม่ใช่แท็กซี่ควาย
อุ้ย
เดี๋ยวมา
จดนิสัยแม่งก่อนแป๊บนึง
นี่เป็นแยกกันเป็นผอหมอเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เหิมเกิมจริง
เพราะเป็นแค่อาสาแล้วอยู่ดีมันก็ให้ไปผอ
ทับตำแหน่งพี่เนี่ย
อันนี้อาติเป็นหมอสายบวก
ใช่เหรอ
มาตีกับตำรวจอาติหายไปไหน
รังแกคนอื่นเขาไปเยอะโดนบ้างก็ดีเหมือนกัน
จะกล้าพูดมาดิ
ตายยัง
ตายไหมไม่ใช่
อ๋อตายตายไหม แล้วเขามาเล่นอีกป่ะ
ตลกเลยตลกตลกเลยน้องไปเรียนแล้วน้องไม่เรียนแล้ว
ตายไหม
ตายไหม
โอ้ย
พี่ตี
แล้ว
ตัวอะไรอะที่มันที่มันนั่นตัวอะไรอะที่มันยืนยกขาอยู่อะหมุนหมุน
อ๋อ
กูอยากหลุดเลยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งด่ากูอีกหลอกด่ากูอีก
เขาไม่รู้ใช่ไหม เดี๋ยวรอก่อน หมอเราจะรอแท็กซี่แล้วหรือว่าเราจะไปเลยครับมันจะมารับเราไหมไอ้นั่นอ่ะ
อืมเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาครับ
เนี่ยมันตายยากวะล่ะ
เออว่ะมันมาเอ้ยมันไม่มา
อ่ะไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
หมอเขียวแล้วไอ้มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
ฮะเบิกอยู่เนี่ย
แมท ต๊อก
เบิกอยู่
โอเคครับ
เฮ้ยโอ้คิดถึงพี่เปาอ่ะ
ทำไมอ่ะเอ้ยคิดถึงเหมือนกัน
เออ
ไปแท็กซี่กี่เดือนเนี่ยหมอไอ้หมอเขียวอะ
ผม ผมเป็นมาสามเดือนแล้วตอนแรกเขาให้เป็นแค่สามวันแล้วทีนี้เปลี่ยนมาเป็นสามเดือน
ใช่เหรอ
โอ้สามเดือนเลย
<laughs> สามเดือนแล้วเนี่ย
ตายไหม
ปลดพร้อม ปลดปลดปลดพร้อมต๊อตติอ่ะ
ปลด ปลดน่าจะปลดพร้อมต๊อตตีแหละ
อ๋อ
ไม่แน่ผมอาจจะโดนปลดก่อนต๊อตตีอาจจะเป็นต่อนะ
แล้วทำไมเป็นไรอ่ะ
ผมต้อง ต้องคิดก่อนว่าจะกลับมาเป็นหมอหรือเป็นประชาชนดีอะ
อืม
อ๋อเข้าใจละ
เป็นแท็กซี่จะเป็นแท็กซี่ต่อเหรอ
ไม่อยากเป็นแท็กซี่